กับสวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับช่องเป้ย ดั้มซิ่งนะครับวันนี้เรามาดูสาวๆขับแมคโครนะครับ ดูครับ โอ้โหเดินใหญ่แล้วครับเดินใหญ่เลยครับโอ้โหโอ้โห ดูครับดูครับดูไปครับไปครับ เดินใหญ่เลยครับเดินใหญ่เลยครับ นี่ผมไม่ได้ขับครับวันนี้ให้สาวๆขับนะครับ จอดครับจอดครับจอดครับ ขึ้นครับ อ้าว
ทำอะไร
เดินไปครับ นี่นะครับมาดูสาวๆนะครับ
ไอ้
สาวๆขับเองเลยนะครับ
เออเลย
ก้มหน่อยครับก้มหน่อย ไปครับไปครับ จะเดินไปไหนครับน้อง
บ้าน
กลับบ้านเดินไปครับ เดินไปนะครับเดินไปครับ ตามติดชีวิตสาวขับแมคโครนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอ่อน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับขับแมคโครครับ อ้าวน้องครับเดี๋ยวไปต้นทุเรียนครับค่อยๆครับอย่าเขินครับน้อง แหมเขินกล้องครับแหมเฮ้ยดูเดินแฝงมันงูเลยครับปกติก็เดินตรงๆนะครับ โอ้โดนกล้องมาดีเดียวครับโอ้โหเดินเลื้อยเป็นงูเลยครับ โอ้โห ดูครับท่าทีธรรมะทแมงนะครับ โอ้โห เดินนะครับโอ้โห เดินมาผู้ชายอาเลยนะครับดูครับเดินมาหาน้องบอลครับน้องบอลเสียวครับน้องบอลกลัวตูดจะพังครับน้องอ้อเดินมาครับ อ่าน้องบอลครับตูดตูดจะเอาไว้ไหมครับน้องบอล พอครับพอครับ นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาครับไปแกล้งน้องบอลได้นะครับโอ้โห ไม่ได้ขับแกล้งนะแกล้งนะครับด้วยดูทำไหมครับโอ้โหครับเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหเอามังกี่ไปแตะตูดน้องบอลได้นะครับโอ้โห สุดยอดครับดูน้องบอลก็ทำครับน้องบอลก็แกล้งครับ อ่าน้องบอลครับเดี๋ยวมันก็ขบหัวแล้วครับมันก็ไม่ฝีมือเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ใครไม่รู้ทำฝาข้างผมอ้าเลย
อ่า
ใส่ใส่ฝาท้ายไม่เข้าอ่ะ
โดนอะไรเข้าไปอ่ะโดนบอนั่นนะมั้ง
ฝาบอดิ
เออไอ้อ้อเดี๋ยวปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเล่นเลยครับเอาออกมา
ลองลอง
เดี๋ยวบุกเดี๋ยวบุกไปก่อนแข็งแรง
เอ้คุณว่าเจ้าของอู่ไม่ได้นะครับ นี่มันก็บารอนะครับแหม นั่นครับโอ้โหดีมากครับถอยไปต่อเทเลอร์เลยนะครับ อ่ารอก่อนนะครับ เดี๋ยว จะให้ขึ้นเทเลอร์โชว์นะครับ ลงเทเลอร์เสร็จแล้วนะครับเอาเทเลอร์ไปถอดไว้แล้วครับ นี่ครับให้เดินรถเก็บแล้วนะครับเดินรถเก็บเลย นั่นแหละครับแหม่สาวๆก็ขับแมคโครได้นะครับ ไม่ได้แต่ผู้หนุ่มๆนะครับ แต่ใจกระตุกกระตุกนะครับยังใหม่ครับยังใหม่ ยังยังใหม่ครับยังเพิ่งขับได้ไม่กี่วันครับ เขินกล้องใหญ่แล้วครับกระตุกใหญ่แล้วครับค่อยๆสิครับค่อยๆ เออ เดินเดี๋ยวลูกพี่ตัวดีใจตายแล้วครับอย่างนี้ครับ ลูกพี่ตัวรับไหมครับเนี่ยให้ให้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับลูกพี่ตัวครับ ให้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับค่าจ้างครับเออค่าจ้างไม่ต้องแพงครับก็เลี้ยงให้อิ่มอย่างเดียวครับ ทำให้อิ่มลมเสียครับ เดินเข้าไปอีกหน่อยแล้วเดี๋ยว ค่อยสวิงมา อ่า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  นะครับเดินครับ นะครับนี่นะครับ จอดเลยครับเดินเข้ามาอีกหน่อยครับ จะปิดประตูอย่างเดียวครับจะเย็นอย่างเดียวครับ จอดแล้วครับจอดแล้ว ครับหลังเลิกงานนะครับ เวลาสี่โมงเกือบเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ดูการจอดนะครับแม่จอดแบบผู้ชายเลยครับแม่ดูมากครับดูมาก ดูมากก็จอดได้ครับ อ่าขอสัมภาษณ์นะครับลงเทรลเลอร์มีความรู้สึกว่าไงบ้างครับ โอ้เขินครับเขินใหญ่แล้วครับปิดแอร์นะครับปิดแอร์ด้วยครับ ปิดแอร์ดับเครื่องเลยครับ ปิดวิทยุด้วยครับ ลงมาครับเอาติ่งน้ำลงมาด้วยครับ โอเคเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับอยู่กับเจ้าคูโบต้าแล้วนะครับ จอดไว้นี่กันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปลุยงานต่อครับ คนขับเดินหนีไปนู่นแล้วครับ คนขับเดินหนีไปนู่นแล้ว เดินกลับบ้านแล้วครับ ส่วนตัวผมก็ต้องขับรถดำเข้าบ้านนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย